ทัวร์ลงหลังเจมิไนน์เอเนอร์จี้อ่อมต่อหน้าแฟนคลับจนถูกวิจารณ์สนั่นโซเชียล แฟนคลับไม่รอช้าออกโรงโต้เหรียญยังมีสองด้าน วอนอย่าเพิ่งตัดสินจากคลิปเพียงหนึ่งนาที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถอย่างแท้จริงสำหรับหนุ่มเจมิไนน์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ต Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ The Love Pirate ร่วมกับเหล่าเพื่อนๆอย่างเก้าคู่จิ้นสุดฮอตจากค่าย GMMTV ที่ได้ร่วมกันสร้างความประทับใจให้แก่เหล่าแฟนคลับที่ในปีนี้ได้กลับมาในคอนเซปต์โฉมใหม่กับการผจญภัยกับเหล่าโจรสลัดแบบจัดเต็ม พร้อมเอฟเฟกต์จากแสงสีเสียงที่สุดตระการตาอีกมากมาย แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีเหล่าแฟนคลับออกมาชื่นชมกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้อย่างมากมายก็ตาม แต่ก็ได้เกิดประเด็นร้อนเกิดขึ้นจากชาวเน็ตรายหนึ่งที่ออกมาวิจารณ์หนุ่มเจมิไนน์จนทำเอาเหล่าแฟนคลับถึงกับต้องออกโรงปกป้องหนุ่มเจมิไนน์กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้มีแฟนคลับที่ได้ไปร่วมคอนเสิร์ตแล้วได้รับสิทธิพิเศษไฮบายได้ออกมาโพสต์คลิปลงในแพลตฟอร์ม X ขณะเดินเข้าไปทักทายศิลปิน แต่หลังจากคลิปได้ถูกเผยแพร่ออกไป กลับมีชาวเน็ตรายดังกล่าว ได้ออกมาโพสต์วิจารณ์หนุ่มเจมิไนน์โดยได้ระบุข้อความว่าเจมิไนน์นี่ดีเนาะมีแต่คนเข้าใจว่าพฤติกรรมแบบนั้นน่ารัก เข้าใจว่าแบตหมด blah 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 แต่แฟนคลับที่ตื่นตั้งแต่ไก่โฮบางคนมาต่างจังหวัดอีกไม่เหนื่อยหรอ คนนอกอย่างเราก็อย่าไปยุ่งอะไรมาก แฟนคลับเขาบอกน่ารักก็น่ารักจ้า ซึ่งก็ได้มีเสียงที่แตกออกเป็นสองฝ่าย โดยก็ได้มีบางกลุ่มที่เห็นด้วยที่ออกมาวิจารณ์เจมินายอย่างหนัก อาทิไม่น่ารักเลยอะไม่ให้เกียรติกันเลย น้องควรปรับปรุงนะ ไม่ไหวแบบนี้ แย่ บางคนก็กล่าวว่าเข้าใจว่าเหนื่อยนะ แต่ว่าเก็บอาการนิดหน่อยก็ดีไหมแง่แฟนคลับเขาก็เหนื่อย ทุกคนเหนื่อยหมดเลย อยากให้น่ารักกว่านี้คนจะได้รักเยอะกว่าเดิม แฟนคลับเขาก็เสียเงินกันมาทั้งนั้นง่ะ หรือว่าเขาขอถ่ายรูปฟรี ในขณะที่บางส่วนก็ไม่เห็นด้วยถึงคำวิจารณ์ต่างๆ ที่ตัดสินพระเอกหนุ่มอย่างเจมินายเพียงแค่คลิปจากช็อตสั้นๆเพียงเท่านั้น โดยมีแฟนคลับของหนุ่มเจมินายได้ออกมาตอบโต้ถึงประเด็นดังกล่าวนี้ว่าเหรียญยังมีสองด้าน แต่บางคนกลับไม่คิดที่จะสนใจด้านที่ดีๆของเขาเลยด้วยซ้ำแค่เพราะว่าเขาไม่ใช่เมนคุณ บวกกับคุณอาจคิดว่าตัวเองเป็นแฟนคลับที่ดีแล้ว เพราะว่าแสนดีกับเมน แต่ในขณะเดียวกันก็เที่ยวด่าคนอื่นไปทั่ว คุณก็ไม่ต่างอะไรจากพวกแอนตี้เลย หลังจากที่เจ้าตัวได้ทราบถึงเรื่องราวดราม่าดังกล่าวนี้ งานนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้นิ่งเฉยดูดายแต่อย่างใด โดยทางด้านหนุ่มเจมินายได้ออกมา take action ต่อดราม่านี้ ด้วยการปรับปรุงตัวในการแสดงคอนเสิร์ตในรอบที่สองด้วยความตั้งใจอย่างเปี่ยมล้น แถม energy ในการทักทายเหล่าแฟนคลับก็เพิ่มมากขึ้น ต้องบอกเลยว่าลบคำสบประมาทไปได้อย่างหมดสิ้น โดยช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตเจ้าตัวอย่างหนุ่มเจมินายได้ออกมากล่าวขอโทษกับเหล่าแฟนคลับถึงประเด็นดังกล่าวนี้ด้วยความยินดีว่าดีใจครับที่มีคอมเมนต์อะไรอย่างนี้มา ก็สามารถติตักเตือนกันได้นะครับว่าอะไรเป็นยังไง พร้อมรับฟังตลอดครับ
ดีใจครับที่ที่มีคอมเมนต์อะไรอย่างนี้มาครับ ก็สามารถติตักเตือนกันได้ครับว่าอะไรยังไงเป็นยังไงพร้อมรับฟังตลอดครับ And also for the international
ครับ ซึ่งหลังจากจบคอนเสิร์ตไปได้ไม่นานทางด้านหนุ่มเจ้าตัวอย่างเจมิไนน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลอีกครั้งโดยใจความคร่าวๆของโพสต์ที่กล่าวว่าขอบคุณทุกฝ่ายทุกส่วนเลยที่สามารถทำให้คอนเสิร์ตในครั้งนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกทั้งยังกล่าวขอโทษกับประเด็นดราม่าดังกล่าวในครั้งนี้อีกทำนองว่าหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยจริงๆและพร้อมรับฟังปรับปรุงตัวเสมอมีอะไรสามารถติเตือนกันได้อะไรที่เป็นเรื่องจริงตนพร้อมยอมรับผิดเสมองานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างพากันออกมาให้กำลังใจพร้อมเป็นห่วงหนุ่มเจมิไนน์กันอย่างมากมายโดยมีคอมเมนต์จากแฟนคลับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าแค่เจมีความสุขพวกเราก็มีความสุขแล้วเราต่างเป็นความสุขของกันและกันเจมมอบความสุขให้ทุกคนแล้วอย่าลืมมอบความสุขให้ตัวเองด้วยนะครับเป็นตัวของตัวเองนี่แหละดีที่สุดแล้วอะไรที่เจมทำแล้วมีความสุขทำไปเลยนะครับสิ่งที่ผิดพลาดไปก็แก้ไขปรับปรุงเรามาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะครับบางคนก็กล่าวว่าภูมิใจในตัวหนูเสมอนะขอบคุณที่พยายามอย่างหนักมาโดยตลอดขอบคุณที่รับฟังสิ่งไหนที่ผิดพลาดปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นต่อไปพร้อมสนับสนุนและ support หนูเสมอนะคนเก่ง
ผมก็ ไม่ใช่แค่พวกคุณหรอกครับที่ดูพวกผม ผมก็ไปส่องพวกคุณใน Twitter เหมือนกัน ว่าพวกคุณพูดอะไรกันบ้างชมอะไรกันบ้าง ดีใจครับที่ที่มีคอมเมนต์อะไรอย่างนี้มาครับ ก็สามารถติตักเตือนกันได้นะครับว่า อะไรยังไงเป็นยังไงพร้อมรับฟังตลอดครับ
<laughs>